สบายดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็มาลุยงานสร้างบ้านกันต่อจ้าพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้องเมิดสุผู้สุคน มื้อนี้ก็อยู่กับบ่าวกุ้งสาวมิงคือเก่าพี่น้อง กับมื้อนี้ก็บ่าวกุ้งกับสาวมิงก็มีข่าวมาแจ้งพี่น้อง กับมื้อนี้ก็มาลุยงานสร้างบ้านกันต่อพี่น้อง แต่ว่าบ่าวกุ้งเปลี่ยนช่างใหม่ ก็คือช่างคนเก่าน่ะ บ่าวกุ้งให้เพิ่นเซา ให้เพิ่นหยุดก่อน ให้เพิ่นเซาเฮ็ดเลยละพี่น้อง ก็มีสองอย่างที่บ่าวกุ้งให้เพิ่นเซาเฮ็ด ก็หนึ่งก็คือเฮ็ดช้า แล้วก็สองมาก็คือเพิ่นเฮ็ดผิดพลาดพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดเสียหาย ก็คือบ่าวกุ้งน่ะซื้อไม้มาหน้า 15 และเพิ่นเอาขึ้นบ่ได้ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดคนเดียว เพิ่นก็เลยซอยออกเหลือหน้า 13 แล้วก็มันเป็นไม้ตกแบบพี่น้อง มันก็เป็นไม้เศษก็เลยใช้บ่ได้ เพิ่นซอยไปเจ็ดแปดโต กับมูลค่าประมาณ 1 ล้านพี่น้อง เสียหายไป 1 ล้าน ก็ไม้ที่เพิ่นซอยนั่นก็มันก็เป็นไม้เศษนะ เฮ็ดหยังบ่ได้เลยพี่น้อง ก็สิเอามาไว้ เอาเฮ็ดเล็กๆน้อยๆพี่น้อง ก็เลยสั่งไม้มาใหม่ แล้วก็เปลี่ยนช่างใหม่ ก็ช่างกลุ่มนี้ก็เป็นพ่อฮัก พ่อฮักบ่าวกุ้ง
แม่น
ก็เพิ่นก็มาเฮ็ดให้ อีต้นลูกเพิ่นน่ะ คันมันก็เสียหายหลายอย่างแน่ แล้วก็ช้าแน่ เพิ่นก็มาเฮ็ดให้ แล้วก็มีหมู่เพิ่น แล้วก็มีอ้ายสาวมิง
อ้ายสาวมิงนำจ้าพี่น้อง
ก็รวมก็มีสี่คนพี่น้อง แล้วก็สิมาเบิ่งความคืบหน้า อันนี้คือมื้อแรกที่เพิ่นมาเฮ็ด ก็ถือว่างานก็เดินไปหลายเติบพี่น้อง ก็คือด้านหน้าเพิ่นขุดขุมแล้วแหละพี่น้อง สามขุม อีกมื้ออื่น มื้ออื่นก็สิได้ตั้ง เพิ่นน่ะ มื้ออื่นได้ตั้ง ก็ส่วนทางนี้ก็ใส่เสาดั้งพี่น้อง ก็ถือว่าเพิ่นเฮ็ดมื้อเดียว มื้อนี้ก็คือว่าคืบหน้า ประมาณจักอาทิตย์หนึ่ง หรือว่าบ่ฮอดส่ำนี้เนาะ บ่าวกุ้งว่าบ่ฮอด เพราะว่าเบิ่งจากงานที่เพิ่นเฮ็ดแล้วมันไว เดี๋ยวมาเบิ่ง ไปเบิ่งช่างเขา
มันก็สิมีเปอร์เซ็นต์ว่าแล้วไวกว่าเนาะ สี่คน
แล้วไปแล้วเติม แล้วก็ส่วนงานที่ช่างคนเก่าเฮ็ดก็เพิ่นก็ได้แก้เนี่ย บ่าวกุ้งจะให้เพิ่นแก้หลายอย่าง เพราะว่ามันผิดพลาดพี่น้อง มันเฮ็ดก็บ่ได้มาตรฐาน เพิ่นเฮ็ดนะมันบ่อยากดีปานใด บ่ได้มาตรฐาน บ่าวกุ้งก็สิให้ช่างคนใหม่แก้ไขให้มันดีขึ้นมาเนาะ
จ้า มาทางด้านพี่ พี่น้อง
อันนี้เพิ่นกำลังกบไม้เด้อพี่น้อง กบไม้สิเอาขึ้นหลังคา สบายดีช่าง
สบายดี สบายดีพ่อเสี่ยว
สบายดี
เออ สบายดี
คือพ่อฮักบ่าวกุ้งเนี่ยเนาะ เพิ่นน่ะเป็นช่างใหญ่ เบิ่งให้ แล้วเพิ่นเห็นลูก แล้วก็เสียหายหลายอย่างแน่ แล้วก็ช้าแน่ เพิ่นก็เลยมาลงมือให้เองวันนี้
ເຖົ້າອານົນ ພໍ່ເຖົ້າອານົນແຫຼະ.
ພໍ່ເຖົ້າອານົນ.
ພໍ່ເຖົ້ານ້ອງອານົນ.
ພໍ່ເຖົ້ານ້ອຍ ພໍ່ສ່ຽວ.
ພໍ່ສ່ຽວສາມິງພີ່ນ້ອງ.
ໄດ້ໄປຫຼາຍເຕີບ ປະມານ 3 ມື້ ບ່າວກຸ້ງວ່າໜ້າຊິຄືບໜ້າ ບໍ່ເກີນອາທິດໜຶ່ງໜ້າຊິໄດ້ມຸງ.
ແມ່ນພໍດີເຄິ່ງໜຶ່ງ.
ໃກ້ແລ້ວເດີຈ້າປ້າ ໃກ້ຈະໄດ້ເຫັນຫຼັງຄາແລ້ວ.
ປ້າເພິ່ນກໍຖາມມາ ປ້າເພິ່ນກໍ ໂອ້ຍ ຢາກໃຫ້ໄດ້ໄວ ຢາກໃຫ້ນ້ອງອານົນໄດ້ແລ່ນເຮືອນໃໝ່ ໄດ້ນອນໄດ້ຫຼິ້ນເຮືອນໃໝ່.
ໄດ້ຂຶ້ນບ້ານໃໝ່ ເຫິງປານໃດເດ້ ຈັ່ງຊິແລ້ວນີ້ ໃກ້ແລ້ວເດີຈ້າປ້າ.
ປ້າຈິເພິ່ນກໍຖາມມາຕະຫຼອດເນາະ.
ແມ່ນ.
ມາເບິ່ງເສົາເຮົາກັນ ນີ້ຄືເສົາ ສາມເສົາ.
ອັນນີ້ແມ່ນເສົາໂຊທາງໜ້າບ້ານພີ່ນ້ອງ.
ຕົວນີ້ມັນຊິໃຫຍ່ ໃຫຍ່ກວ່າໝູ່ ຍັງຊິເພິ່ນຍັງຊິຊອຍອອກມາຈາກເຊັນເຄິ່ງເນາະ ເຊັນເຄິ່ງຫຼື 2 ເຊັນ ຊອຍມັນສ່ຳກັນ ແລ້ວກໍຊິທາສີ ທາສີງາມ ແລ້ວກໍສ່ວນໄມ້ທີ່ເອົາຂຶ້ນຫຼັງຄາ ກໍບ່າວກຸ້ງຍັງຊິຊື້ສີກັນປວກ ເອົາມາທາ ປວກຊິບໍ່ກິນໄມ້ເຮົາ.
ອໍ ຈ້າ.
ສ່ວນໄມ້ກໍຄົບແລ້ວ ຖືວ່າຄົບແລ້ວ ທີ່ຂາດ ຍັງບໍ່ແມ່ນວ່າຂາດນະພີ່ນ້ອງ ກໍຍັງຢ່າງໜຶ່ງທີ່ຍັງບໍ່ໄດ້ຊື້ ເຮົາກໍຄືລູຊິງເນາະ ຍັງລູຊິງ.
ແມ່ນ ຍັງລູຊິງ
ແລ້ວກໍສ່ວນໄມ້ ຕົ້ນເທີມນະ ເຮົາກໍຊິເອົາເປັນໄມ້ ເຂົາເອີ້ນໄມ້ຫຍັງກໍ
ເຊລາ ເຊລາ ແມ່ນ ຈະເອົາໄມ້ເຊລາ ມັນຈະງາມນະພີ່ນ້ອງ. ວ່າເສົາກະ ເສົາບັກໃຫຍ່ ເສົາໄມ້ແດງເດ້ພີ່ນ້ອງ ງາມເດ້ ນີ້ ງາມ ທາສີໃສ່ແຮງງາມຄັກ. ອັນນີ້ເພິ່ນກົບໃຫ້ກໍບໍ່ລະອຽດເດ້ພີ່ນ້ອງ ຕົວໃຫຍ່ຕົວນ້ອຍ. ໜ້າຈະບໍ່ເກີນທິດໜຶ່ງ ກໍຊິໄດ້ເຫັນຫຼັງຄາແລ້ວພີ່ນ້ອງ.
ກະຊ່າງເກົ່າເພິ່ນກະເຮັດງານກະວ່າເຄິ່ງບໍ່ ກະຍັງບໍ່ທັນເຄິ່ງ ແຕ່ວ່າເພິ່ນເບີກເງິນໄປກາຍເຄິ່ງແລ້ວ ແຕ່ກະຢ່າແຫຼະ ປ່ອຍໃຫ້ເພິ່ນ ບໍ່ໄດ້ໄລ່ເອົາຄືນເດີພີ່ນ້ອງເດີ ເພາະວ່າອີ່ຕົນເພິ່ນ ເພິ່ນກະ
ບໍ່ມີແນ່ເນາະ
ບໍ່ມີປານໃດ.
ກະ
ກະລຸຍຕໍ່ ບໍ່ເກີນອາທິດໜຶ່ງ ຖືວ່າເຮົາໄດ້ເຫັນຫຼັງຄາພີ່ນ້ອງ. ສ່ວນໄມ້ສ່ວນຫຍັງຄົບຮຽບຮ້ອຍ ມີແຕ່ເອົາຂຶ້ນຫຼັງຄາຢ່າງດຽວ ແລ້ວກະເກາະເອົາທາງໜ້າ. ທາງໜ້ານີ້ຄື 3 ແມັດເດີ ຕາມທີ່ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ແນະນຳມາ ບ່າວກຸ້ງກໍເລີຍເອົາ 3 ແມັດ ທີແລກວ່າຊິເອົາ 2 ແມັດ 50 ເນາະ
ມັນນ້ອຍໄປເນາະ
ມັນນ້ອຍໄປ
ເຮົາກໍເອົາເປັນ 3 ແມັດຊະ
3 ແມັດຖ້ວນພີ່ນ້ອງ ກໍຖືວ່າກວ້າງ ກວ້າງຢູ່ ເຮົາກໍໄດ້ພື້ນທີ່ເນາະ ນັ່ງຫຼິ້ນໃຫ້ລູກແລ່ນຫຼິ້ນ. ຄັບ ກ່ອນອື່ນກໍຕ້ອງຂໍຂອບຄຸນແມ່ຮັກຫຼາຍໆທ່ານເດີ ຂອບຄຸນປ້າ ຂອບຄຸນເອື້ອຍ ຂອບຄຸນອ້າຍ ທີ່ຊ່ວຍເຫຼືອບ່າວກຸ້ງມາຕະຫຼອດ ຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີ.
ก็สิได้เห็นหลังคาใหม่แล้ว ส่วนพอหลังคาแล้วเฮาก็เอาดินเข้าเนาะ สมิงเนาะ
แม่น
แล้วก็สิเอาดินเข้า
เอาดินเข้า แล้วก็
แล้วก็สิก่อ ก็ค่อยเป็นค่อยไป
แม่น
ก็หลักฮั้ว
หลักฮั้วเฮาก็ยังบ่ได้เนาะ เฮาก็
แล้วก็ค่อยเป็นค่อยไป
ค่อยเป็นค่อยไป
ก็ถ้าเงินเดือนยูทูบ เพราะว่าเฮาก็ต้องรอจังหวะเงินเดือนยูทูบออกแต่ละเดือนนี่ เฮาก็ต้องมาแบ่งเฮ็ดเฮือนนำ แล้วก็แบ่งใช้จ่ายในครอบครัวนำเนาะ
ซื้ออยู่ซื้อกินนำ
ขอบคุณพ่อแม่หลายๆ ที่บ่ข้ามโฆษณาบ่าวกุ้ง ก็ถือว่าร่วมสมทุนสร้างบ้านด้วยกันพี่น้อง
แม่น เนาะ ถือว่าเป็นการช่วยเหลือ
สร้างบ้านด้วยกัน เป็นการช่วยเหลือ ก็ถือว่าช่วยเหลืออีกทางหนึ่งเนาะ
บ่หลายก็น้อยเนาะ
แต่ว่าบ้านแล้วไว น้องอานนท์ก็ได้อยู่บ้านใหม่ไว
แม่น
แม่เมย์เพิ่นก็ถามมาอยู่เด้ แม่เมย์เพิ่นก็ถาม มื้อใดบ้านสิแล้วเนาะ
แม่น
บ่คืบหน้า คือแม่เมย์เพิ่นถาม เพิ่นว่าจะให้เฮ็ดฮั้วเนาะ เนาะ
แม่น เพิ่นว่าให้เฮ็ดหลักฮั้วเนาะ แม่
แต่ลูกก็อยากเฮ็ดอยู่เด้แม่เด้อ แต่ว่ารอหลังคาแล้วก่อนนะ เบิ่งงบ งบมันโอเค เฮาก็สิเฮ็ดเลยลูกแม่ แต่ช่วงนี้ก็ลูกก็ให้หลังคาแล้วก่อน ลูกสิไปเบิ่งหลักฮั้ว หลักฮั้วก็อยากได้อยู่ หลักฮั้วนี่ก็ เพราะว่าสำคัญ เฮาต้องปลูกเครื่องปลูกของเนาะ แต่ว่าเฮาก็ต้อง ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องเบิ่งเงินเดือน <laughs> เพราะว่าเงินแต่ละเดือนมันบ่เท่ากันพี่น้อง ถ้าว่าพ่อแม่พี่น้อง FC เบิ่งหลาย บ่ข้ามโฆษณาบ่าวกุ้งก็สิได้เพิ่มขึ้นมา
ก็พอได้อยู่เนาะ
แต่ว่าเดือนใดที่พ่อแม่พี่น้อง FC เบิ่งน้อย บ่าวกุ้งกับสามีก็ได้ลดลง
ลดหน่อย
แต่ยังดีเด้อพี่น้อง พ่อแม่พี่น้อง FC เฮาเหนียวแน่นอยู่เนาะ
แม่น
เหนียวแน่นอยู่ นี่แหละพี่น้อง จากข่าวที่สิมาแจ้งมื้อนี้ก็คือ ก็มีสองอย่างหลักๆ เนาะ ก็คืออย่างที่แรกก็บ่าวกุ้งเปลี่ยนช่าง เปลี่ยนช่างใหม่ ก็ให้กลุ่มพ่อฮัก ช่างพ่อฮักเพิ่นมาเฮ็ดให้ มันก็สิเร็ว แล้วก็เฮ็ดได้มาตรฐานเนาะ แน่นหนา เพราะว่าอันนี้ก็เป็นคนเฮาเองแน่ ส่วนช่างคนเก่าก็ว่าอันนั้นก็โอเคแล้วพี่น้อง ก็ให้เพิ่นแก้อยู่ <laughs> ก็ยังสิแก้หลายอย่างอยู่ แต่ก็บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง
เนาะ ก็โอเคแล้วพี่น้องเนาะ
เงินที่เพิ่นเบิกไปก็บ่าวกุ้งก็
บ่าวกุ้งก็
บ่ได้เอาคืน ยาย
ให้เพิ่นเลย
ใช้จ่ายในครอบครัวเพิ่น เพราะเพิ่นก็นั่นคือกันพี่น้อง แต่ก็โดยเฉพาะเสียหายไม้ที่เพิ่นเฮ็ดผิดไปมูลค่าเกือบๆ ล้านเนาะ
แม่น เกือบล้าน เกือบล้าน ไม้มันแพงเด้พี่น้อง
ไม้แพง
ทางบ้านเฮานี่เนาะ
แต่บ่เป็นหยัง อย่าแล้ว ถือว่าซอยๆ กันเนาะ
<laughs> อย่าใส่เพิ่นซะ
โอ้ย มีแฮงแล้วพี่น้อง บ่าวกุ้งกับสามีก็สบายใจแล้ว เพราะว่า
แม่น
ช่างอันผู้นี้เพิ่นก็มาตรฐาน เฮ็ดเก่ง แล้วก็คุณภาพได้ไว เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดกันสี่คน ทีมงานเพิ่น <coughs> นั่นแหละ มื้ออื่น บ่เกินมื้ออื่นมื้อฮือพี่น้องก็คงสิได้เห็น
เสา
เสาตั้งขึ้นมา <laughs> บ่เกิน 2 วันพี่น้อง บ่เกิน 2 วันเนาะ สามี
จ้า
พอเสาที่ตั้งขึ้นมาก็โอ้ย มีแฮงแล้ว อันนี้ก็พอตัดเสร็จสรรพเรียบร้อย เฮาก็ เพิ่นก็สิสั่ง ສັ່ງອັນນັ້ນລູຊິງມາບັດນີ້ ມຸງແລ້ວກໍຖືວ່າ ໂອ້ຍ ມີແຮງ.
ມີແຮງແລ້ວບັດນີ້ ມີແຕ່ກະກໍ່ເນາະ. ບັດນີ້ກໍແລ້ວ ຫຼັງຄາກໍກໍ່ແລ້ວ.
ເອົາດິນເຂົ້າກ່ອນ.
ເອົາດິນເຂົ້າເນາະ.
ເອົາດິນເຂົ້າ.
ອໍ ຂ້ອຍລືມເລື່ອງດິນໄປເລີຍ ມັນດົນແລ້ວເດ້ ດົນແລ້ວຈະລືມເລື່ອງດິນແລ້ວພີ່ນ້ອງ.
ດິນກໍເຮົາເອົາມາຖອກໃກ້ໆ ເອົາຖອກນີ້ນັ້ນແຫຼະ ໃຫ້ມັນໃກ້ໆນະ ຈະເອົາເຂົ້າມາສະບາຍເນາະ.
ຈ້ະ.
ພໍດິນເອົາເຂົ້າແລ້ວເສັດສັບ ເຮົາກໍກໍ່ ແລ້ວກໍທີ່ເຫຼືອເຮົາກໍບົ່ມນ້ຳເອົາເນາະ.
ຈ້າ.
ມັນຍັງຫຼາຍຢ່າງພີ່ນ້ອງ ແຕ່ກໍຄ່ອຍເປັນຄ່ອຍໄປ ເພາະວ່າບ່າວກຸ້ງກໍມີພາລະຫຼາຍຢ່າງຄືເຫັນນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ທັງນັ້ນທັງນີ້ຫຼາຍຢ່າງ.
ຄ່ອຍໆເຮັດໄປກະ
ແຕ່ກໍດີຢູ່ ສາມີເພິ່ນເປັນຄົນຂະຫຍັນ
<laughs>
ບ່າວກຸ້ງກໍເລີຍສະບາຍໃຈນະ.
ຈ້າ.
ນັ້ນລະກໍເຮັດຕັ້ງແຕ່ເຊົ້າພີ່ນ້ອງ ກໍຕັ້ງແຕ່ເຊົ້າເພິ່ນມາເພິ່ນກໍເຮັດບໍ່ໄດ້ຢຸດເລີຍ ກໍຕັ້ງແຕ່ເຊົ້າມານີ້ຫຼາຍຢ່າງເດ້ເພິ່ນ.
ເພິ່ນກະ
ອັນ ທາງນີ້ກໍແລ້ວ ແລ້ວກໍຂຸດທາງນີ້ ເພິ່ນກະແທກນ້ຳທ່ຽງຮຽບຮ້ອຍ ຈັບລະດັບຮຽບຮ້ອຍ. ເພິ່ນກະກົບໄມ້ກະເກືອບເສັດແລ້ວ ບັດນີ້ກະຕໍ່ໄມ້ ເພາະວ່າໄມ້ເຮົາມັນບໍ່ເຖິງ ເພິ່ນຕໍ່ ແມ່ນ ຕໍ່ແລ້ວ ແລ້ວກະຊິເອົາຂຶ້ນ.
ພໍ່ເພິ່ນກໍວ່າຫາເງິນກຽມຊິລົງນາເດ້ ໃກ້ເຂົ້າມາແລ້ວເດ້ເນາະ ພໍນາປີເດ້ ຫາເງິນກຽມລົງນາ ດຳໄຮ່ດຳນາແລ້ວ ຈັກໜ້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສາມິງກໍຄືກັນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຈັກໜ້ອຍກໍເນາະ ແມ່ນໆ ເລີ່ມແລ້ວຈັກໜ້ອຍກໍ
ສາມິງ
ໄຖໄຮ່ໄຖນາ.
ສາມິງ ບາງເທື່ອວ່າມີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງຄິດຮອດຫັ້ນນະ ສາມິງ ມາ.
ສະບາຍດີຈ້າ.
ພີ່ນ້ອງ ຄືຫວຽດແທ້ເຈົ້າ.
ໃສ່ໝວກພີ່ນ້ອງ ຊ່ວງນີ້ແດດ ຄືວ່າໜ້າຕົວເອງນີ້ດຳໝົດເລີຍເນີ້ຍ ແບບໄປຕະຫຼອດນະ ບໍ່ໄດ້ຢູ່ເດ້ພີ່ນ້ອງ. ຄືບໜ້າໄປຫຼາຍເຕີບແລ້ວ ດີໃຈຊິໄດ້ເຫັນ
ໄປ
ໄດ້ເຫັນຫຼັງຄາ
ໄປຫຼາຍເຕີບແລ້ວພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ໃກ້ຊິເຫັນຫຼັງຄາ ປ່ຽນຊ່າງໃໝ່ ເຮົາກໍໄດ້ເຮືອນໃໝ່ຂຶ້ນມາ.
ຄັນມີໂອກາດວ່າແບບມີເປີເຊັນວ່າຊິແລ້ວໄວກວ່າເນາະ.
ໄວກວ່າ ແລ້ວກະ
ເພິ່ນກະຜູ້ດຽວເດ້.
ບ່າວກຸ້ງກະເບິ່ງຈາກທີ່ຊ່າງເພິ່ນເຮັດກະຖືວ່າໂອເຄເນາະ ຊິແມ່ນເນາະ ແໜ້ນໜາ ກະໄວແຫຼະ ຫຼັກໆກະຄືບ່າວກຸ້ງກະເນັ້ນຄວາມແໜ້ນໜາກັບຄວາມໄວສອງຢ່າງນີ້ແຫຼະ ເພາະວ່າເຮົາກໍຕ້ອງເລັ່ງໃຫ້ມັນທັນເນາະ ເພາະວ່າຄັນຖ້າຝົນຕົກນີ້ມັນຊິເຮັດວຽກຍາກ. ຖ້າວ່າໄດ້ຫຼັງຄານີ້ຝົນຕົກກໍບໍ່ຢ້ານ ເຮົາກໍ່ໄດ້ ມັນມີຫຼັງຄາມຸງ. ຄັນຝົນຕົກກ່ອນແລ້ວເພິ່ນກໍຂຶ້ນຫຼັງຄາບໍ່ໄດ້.
ຍາມຝົນກໍໃກ້ເຂົ້າມາແລ້ວເດ້ ແຕ່
ເຮົາກໍເລັ່ງກັບເວລາ ກໍບໍ່ວ່າກັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.
มี FC หลายคนเพิ่นก็ถามเข้ามาว่าบ้านเฮานี่ไปฮอดขั้นใดแล้ว รีวิวให้เบิ่งแหน่ ก็อยากรีวิวแหน่เนาะ แต่ว่ามันบ่คืบหน้าเด้พี่น้อง ก็เลย
ขอโทษพี่น้องหลายๆ เด้อ ที่บ่าวกุ้งบ่ได้ถ่ายบ้านนะ บ่แม่นว่าหยังดอกพี่น้อง ก็คือบ้านเฮาบ่คืบหน้า บ่าวกุ้งก็บ่ฮู้แนวสิถ่าย ถ่ายแต่อันเก่า มามื้อใดก็ถ่ายแต่อันเก่า ก็เลยคิดอายพี่น้อง ก็เลยบ่ได้ถ่าย ก็พอมาบัดนี้เฮาเห็นงานมันคืบหน้า บ่าวกุ้งก็เลยมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งนำกัน
สิรีวิวตลอดเลยพี่น้องบัดนี้
ก็ฟังเบิ่งว่าตอนแลงนี่เฮายังสิปลูกต้นไม้ แต่ก็ต้องเบิ่งก่อนพี่น้อง
ได้ปลูกต้นไม้อีกแลงๆ เนาะ ประมาณบ่ายๆ เฮาก็
เอา คลิปนี้ก็สิได้ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ให้สามิงบอกลาพ่อแม่พี่น้อง
จ้าพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อที่บ่ข้ามโฆษณา ถือว่าเป็นการช่วยเหลือครอบครัวสามิงบ่าวกุ้งพี่น้อง ฝากช่องลูกชายแหน่เด้อ น้องอานนท์ รัชชานนท์ น้องพรสวรรค์ ภูสามจ้าพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงเด้อจ้า
สบายดี